วันนี้ก็ ไม่ทำ มาแฉห้องครับไม่ทำเหี้ยอะไรเลยดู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 ครับดูครับ ห้องเราแม่ง เล่นแต่แวนการ์ดครับผม นะฮะขึ้นชื่อว่าหนึ่งทับสิบก็ต้องเล่นแวนการ์ดนะไม่มีใครไม่เล่นแวนการ์ดดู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 ฮะ ก็ คนเก่งไม่ก็ไรคนนี้ไอ้นี่ไอ้หน้าเก่งๆอยู่คนนี้คนนี้ถ่ายคนนี้ นี่ เป็นหัวหน้าห้องแล้วแม่งยังเล่นเก่งด้วยนะฮะ แล้วไงต่อ ก็ ตอนนี้อยู่ที่อังคารนมัสถานณโรงเรียนราชสีมาวิทยาลัยนะ ช่วงนี้ก็เป็นเอ่อ วิชาสุดท้ายฮะก่อนที่ วิ วิชาสุดท้ายก่อนเข้าโฮมรูมวิชาวิทย์นะมานั่งรอครูตอนนี้ครูยังไม่มาเลยฮะ เอ้ย final turn แล้ว final turn แล้วครับผมเฮ้ยไปถ่ายมันนะ ไปถ่ายมัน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  โอ้โหศึกนี้ใครจะชนะครับผม เอาแล้วใครจะชนะเราทีนี้ โอ้สี่ damage ต่อหนึ่ง damage โอ้ โหดสุดๆนะครับ ครับครับครับ
ถ่าย E T New E P สอง นะฮะ ก่อนที่กูจะฆ่ามึงทีนะมึงเงียบปากก่อนนะ เดี๋ยวบาทาจะยัดปากมึงวันนี้นะฮะ
อ่ะฮะครับ อันนี้ก็เป็นคนที่
มึงเงียบหรือยัง ใครนะ
มันเป็นเกย์ป่าครับเกย์ป่าเกย์ป่า
หน้าแวน
ไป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  ก็บรรยากาศห้องเราก็ไม่มีอะไรมากฮะชิวๆชิวๆบรรยากาศกันทั้งห้องฮะ นะ บรรยากาศทั้งหมดทุกคนเลย โอ้โห ชิวๆฮะ อุ้ยไหว้พระไหว้พระไหว้พระ นะฮะ รุ่นนี้เราเป็นรุ่นร้อยสิบเอ็ดปีนะครับ เออสิบหกปีครับสิบหก นะพศสองพันห้าร้อยห้าสิบแปดครับ นี่ ไอ้นี่ไอ้นี่เออไอ้นี่ไอ้นี่ ผมมือใหม่ชนะไอ้เนี่ยสี่ศูนย์เออ โคตรอ่อนเลย เอออาบมาอาบอาบไปอาบน้ำด้วย แล้วครูมาครับก็ต้องขอจบช่วงนี้เพียงเท่านี้สวัสดีครับ